จุบันซื้อบ้านปล่อยเช่ายังน่าลงทุนโอ้ ลูกศิษย์ผมเพิ่งคุยเมื่อสัปดาห์ก่อนฮะ นะครับห้าหลังหกหลังเขาก็ยังทำกันอยู่ฮะยังทำกันได้อยู่ นะฮะ คือถ้าเราถามแค่นี้เราจะไม่ได้เริ่มหรอกครับ นะฮะ แนะนำว่า ไม่รู้ว่าเคยดูวิดีโอห้าสิบสองสัปดาห์ห้าสิบสองทรัพย์สินหรือยัง แล้วก็แวะลงไปเดินดูลงพื้นที่หน่อยยังไม่ต้องรีบซื้อครับ คนลงทุนทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยผมบอกว่าง่ายจะตาย คุณเข้าไปดูคลิปห้าสิบสองสัปดาห์ห้าสิบสองทรัพย์สินของโค้ชหนุ่มนะฮะใน YouTube นะครับห้าสิบสองสัปดาห์เลขห้าสองสัปดาห์ห้าสองทรัพย์สิน จากนั้นลองจัดเวลาแวะไปเดินดู หรืออาจจะ search ใน Google แล้วค่อยนัดนายหน้าแล้วก็ไปเดินดู ผลจบสรุปสุดท้ายของการเดินดูเราไม่ซื้อก็ได้ เราไม่ซื้อก็ได้ ถูกไหมฮะแต่การเดินดูการลงไปในพื้นที่มันจะเริ่มทำให้เราเห็นโอกาส เข้าใจข้อเท็จจริงของสินทรัพย์ในพื้นที่นั้นๆโอกาสมันไม่ค่อยมีหรอกครับที่นั่งอยู่แล้วเดี๋ยวจะมีคนเดินมาบอกให้ซื้อตรงนั้นทำกำไรถ้าคุณไม่รวยล้นฟ้านะครับไม่มีใครเอาเอาการลงทุนมาเสนอคุณหรอกครับ งั้นเราก็ต้องหาเอง นะฮะ งั้นคำว่าน่าลงทุนไหมเนี่ย มันเหมือนคนที่มีสไตล์ว่า ถ้าวันนี้ผมตอบว่าน่าลงทุนคุณก็ไม่ลงทุนอยู่ดีฮะ พูดแล้วอาจจะดูใจร้ายเนาะเออแต่มันเป็นอย่างนั้นไง ถูกไหมเออเพราะว่าคนที่ลงทุนเนี่ยเท่าที่ผมเห็นคือ มันอ่านมันค้นมันดูวิดีโอมันดู YouTube มันศึกษาแล้วมันก็ทำเลยฮะ มันจะไม่มาถามคนนะว่าหุ้นยังน่าลงทุนไหมกองทุนยังน่าลงทุนไหมไอ้นี่ยังน่าลงทุนหรือเปล่า โอเคไหมฮะเท่าที่ผมเห็นมันเป็นอย่างนี้นะ โอเคไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าเรายังถามคำถามแบบนี้อยู่ก็คืออีกนานนะ <laughs> อีกนานนะนึกออกไหมเออ แล้วผมก็อย่างที่บอกฮะ ถ้าเกิดเป็น หุ้นอย่างเงี้ยคุณอาจจะลองไปศึกษาแล้วเข้าไปเล่น Click to Win ดูก็ได้เนี่ยฮะ เขาก็มี พอร์ตจำลองให้ให้เงินจำลองมาแล้วลองเทรดดูตาม real time เลย ก็ยังไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะ ดีกว่าเล็งแล้วคอยถามคนอื่นว่ามันดีไหมเห็นไหมหุ้นมี Click to Win ผมจำได้ว่าคริปโตเดี๋ยวนี้ก็มีนะฮะมีให้เทรดแบบเป็นทดลอง อสังหาริมทรัพย์ลงไปเดินเล่นนะเดินลมโชยฮะ ผมว่ามันก็ได้อะไรอยู่นะ นะไหมฮะ อืม อย่าถามเลยว่าน่าลงทุนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเพจนี้มันจะตอบเสมอว่าทุกอย่างยังน่าลงทุนอยู่เสมอ ที่แย่ที่สุดก็คือ เราถามทุกคนว่าน่าลงทุนไหมแล้วเราก็ไม่ลงทุนอะไร แล้วเราก็ไม่เริ่มทำอะไร ยังไม่ต้องไปลงเงินหรอกยังไม่ค่อยยังไม่เดินเข้าไปสู่พื้นที่ ที่จะทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นเลย นะฮะไม่ได้ว่านะนี่ไม่ได้ว่านะฮะแต่ชวนคิดแบบนี้ มันไม่สนุกไง ใช่ไหมมันไม่สนุก นะครับเชียร์เชียร์เชียร์